อ้าวตั้งใจฟังนะเด็กๆตอนนี้อยู่กับพี่ส่ายนะครับในวิชาวิทยาศาสตร์พี่ส่ายจะสอนเรื่องแรงและการเคลื่อนที่ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันในคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องคานนะลูกนะ คานเนี่ยมันมีอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสาม ฟังพี่ส่ายดีๆแล้วกันเดี๋ยวพี่จะสอนให้ว่าน้องจะดูยังไงอะว่าเป็นเป็นคานอันดับไหน แต่ก่อนถึงตรงนั้นเนี่ยฟังพี่ส่ายก่อนนะลูกก็คือว่า หนึ่งน้องต้องรู้จักก่อนว่าจุดหมุนหรือจุด fulcrum เนี่ยนะครับเราใช้ตัวย่อคือตัว F นะ F ตัวนี้ไม่ใช่แรงนะฟังก่อน F ตัวนี้ไม่ใช่แรงนะ F ตัวนี้คือจุด fulcrum โอเค อ่าฟังให้ชัดมันเป็นจุด fulcrum แปลเป็นไทยคือจุดอะไรจุดหมุนโอเคแต่เขาใช้ตัวย่อคือตัวอะไรตัว F ต่อไปนะต่อไปนะ ต่อไปตัว W คืออะไรอ่าตัว W คือน้ำหนักของวัตถุน้อง โอเคป่ะ เราเรียกว่าแรงต้านเอาง่ายๆคือแรงต้านแรงต้าน แปลเป็นไทยง่ายแรงต้านอ่า W คือแรงต้าน ต่อไปถ้าเป็นตัว E เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแรงกระทำหรือว่าแรงพยายาม งั้นตอนนี้ต้องมาซ้อมกันก่อนน้อง F จุด fulcrum W คือแรงต้านโอเคนะ E คือแรงพยายาม โอเคยัง น้องดูพี่ให้หลักจำอย่างนี้อ่า น้องดูนะ คานอันดับหนึ่ง สอง สาม พี่บอกอะไรฮะ น้องดูนะ หลักการจำว่ามันเป็นคานอันดับไหนเนี่ยง่ายนิดเดียว ถ้าน้องเห็นจุด fulcrum อยู่ตรงกลาง คือคือ คือถ้าน้องมีคานใช่ไหมน้องมีคานใช่ไหมมีคานแล้วจุด fulcrum เนี่ยอยู่ตรงกลางตรงนี้ก็คือเป็นอ่ะเป็นน้ำหนักตัวนี้ก็คือเป็นแรงพยายามอย่างเงี้ย เนี่ยถ้า fulcrum อยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับ อ่าแรงพยายามใช้ตัว E นะอ่ะถ้า fulcrum อยู่ตรงกลาง ให้น้องรู้ว่าเนี่ยไอหน้าตาแบบเนี้ยเขาเรียกว่าคานอันดับหนึ่ง โอเคดังนั้นเน้นเน้นคานอันดับหนึ่งคือ fulcrum อยู่ตรงกลางอยู่ระหว่าง แรงต้านกับแรงพยายาม เราเรียกว่าคานอันดับหนึ่งพวกไหนเป็นคานอันดับหนึ่งพวกกรรไกรที่ตัดเล็บคีมคานกระดกคานซึ่งมี fulcrum ตรงกลางชัดๆหรือชะแลงพวกนี้คืออันดับหนึ่งหมดเลยเข้าใจป่ะพวกมันทั้งหมดมีจุด fulcrum อยู่ระหว่างแรงต้านนะครับกับแรงพยายามเราเรียกคานอันดับหนึ่งจำไว้โอเคนะ ต่อไป ต่อไปมาดูคานอันดับสองเป็นยังไง คานอันดับสองน้องดูครับ fulcrum ของน้องเนี่ยจะไม่อยู่ตรงกลาง เห็นไหม แล้วจะดูยังไงว่าเป็นคานอันดับสองให้น้องดูแรงต้านถ้าแรงต้านอยู่ใกล้ fulcrum อันดับสอง แต่ถ้าแรงต้านเนี่ยอยู่ไกลจาก fulcrum เนี่ยนะครับ ถ้าแรงต้านนะครับอยู่ไกลจาก fulcrum อันดับสาม โอเคป่ะว่าแค่อย่างนี้น้องดูภาพดูภาพนี้ดูภาพนี้ ภาพนี้น้องเห็นจุด fulcrum ไหม แล้วน้องเห็นแรงต้านไหมน้ำหนักเนี่ยแรงต้าน มันอยู่ใกล้ fulcrum ถูกไหม อันนี้คืออันดับไหนอันดับสอง น้องดูรูปนี้ดูรูปนี้ น้องเห็น fulcrum ยัง น้องเห็นแรงต้านยังตรงเนี้ย เห็นไหมแรงต้านอยู่ไกลไหมเอออยู่ไกลจาก fulcrum แปลว่าอันดับสาม ดังนั้นขอสรุปถ้า fulcrum อยู่ตรงกลาง จุดหมุนอยู่ตรงกลางอันดับหนึ่ง จุดหมุนไม่อยู่ตรงกลางแต่แรงต้านอยู่ใกล้จุดหมุนอันดับสอง จุดหมุนไม่อยู่ตรงกลางแต่แรงต้านอยู่ไกล จาก fulcrum อันดับไหนอันดับสามไปดูโจทย์อ่าดูโจทย์นะดูโจทย์นะ น้องจำนะ เจอแบบนี้ เจอคานกระดกแบบนี้ fulcrum ตรงกลาง fulcrum ตรงกลางโอเคไหมอันดับอะไรลูกอันดับหนึ่งจบนะจบนะจบนะอ่าต่อไปดูนะครับข้อสามข้อสี่เจอพวกคีมทั้งหมด นะคีมผูกเหล็ก นะคีมตัดลวดนะครับเห็น fulcrum ไหม fulcrum คือในที่พี่จ่าจิ้มเนี่ยนี่คือจุด fulcrum ไม่ต้องคิดมากนี่คือจุด fulcrum จุด fulcrum ตรงกลางตอบคานอันดับหนึ่งจบ เห็นไหมง่ายๆเลยง่ายๆเลยไปดูข้อที่ห้า กันกงกันไกรชะแลงตรงนี้คือ fulcrum ตรงนี้คือ fulcrum โอเคนะตรงนี้คือ fulcrum ชะแลงตรงนี้คือ fulcrum โอเค อันเนี้ยเป็นคานอันดับหนึ่งเพราะว่า fulcrum อยู่ตรงกลาง อยู่ระหว่างอยู่ระหว่างอยู่ระหว่าง ต่อไปข้อเจ็ด อ่าน้องดูหนึ่ง สอง สามน้องเห็นไหม เห็นจุด fulcrum ตรงนี้ไหมอยู่นี่จุด fulcrum แรงกดอยู่นี่น้ำหนักของไม้อยู่นี่แปลว่า fulcrum อยู่ตรงกลาง อ่ะไม่ต้องคิดมาก fulcrum ตรงกลางอันดับหนึ่งจบ แต่ถ้ารูปนี้เนี่ยน้องห้ามตอบอันดับหนึ่งนะเพราะว่า fulcrum ไม่ได้อยู่ตรงกลางให้น้องสังเกตแรงต้าน W แรงต้าน W อยู่ใกล้ fulcrum ตอบอันดับสอง โอเคนะทำอย่างเงี้ยต่อไปนะน้องดูนี่ fulcrum อยู่นี่นี่คือจุด fulcrum แรงพยายามคือมือน้องเนี่ยที่ต้องกดตรงเนี้ยเขาเรียกว่า E แปลว่าอะไรรู้ป่ะแปลว่าไอ้แรงต้านเนี่ยจะต้องอยู่แถวแถวนี้จริงไหมอยู่แถวแถวนี้แปลว่าแรงต้านเนี่ยอยู่ตรงไหนก็ได้ มันอยู่ใกล้ฟาวอะไร fulcrum อันดับสอง อ้าวคิดแบบนี้นะดูเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นี่คือ fulcrum F แรงพยายาม E ตรงนี้ นั่นแปลว่าแรงต้าน W นะครับมันก็จะอยู่กันแถวแถวนี้แหละไม่รู้ตรงไหนเราก็ถือว่า W มันอยู่ใกล้ fulcrum ก็เป็นอันดับไหนอันดับสอง โอเคนะ อ้าวให้จำไม่เสียเวลาอุปกรณ์นะครับสับเขาเรียกอุปกรณ์สับเอามือจับตรงนี้แล้วก็สับลงมา เอามือจับตรงนี้แล้วก็ทับลงมาอย่างเงี้ยพวกนี้เรียกว่าอุปกรณ์พวกสับทับนะไอ้นี่คือสับไอ้นี่คือทับ แบบนี้ตอบไปเลยอันดับสอง โอเคนะ จำไว้นะต่อไปน้องดูนี่ รถเข็นอ่ารถเข็น รถเข็น รถเข็นของเงี้ย fulcrum อยู่ที่ล้อนะ fulcrum ที่ล้อ โอเคไหม fulcrum อยู่ที่ล้อแรงพยายามเนี่ยก็ยกขึ้นอย่างนี้ E ดังนั้นเนี่ย แถวแถวนี้เนี่ยก็จะกลายเป็น W W ก็อยู่ใกล้ ฟาวอะไรอยู่ใกล้ fulcrum ก็เป็นอันดับไหนอันดับสอง โอเคยัง ที่เปิดน้ำอัดลมไม่ต้องคิดละอันดับสอง โอเค เข้าใจนะ น้องก็บางทีก็จำจำไปก็ได้พี่ว่ามันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับเอาต่อไปน้องดูรูปนี้ รูปนี้เห็นไหมนี่ fulcrum แล้วเห็นแรงพยายามเออแรงต้านไหม แรงต้านอยู่ไกลจาก fulcrum อันดับไหนอันดับสาม โอเคพลั่วพลั่วพลั่วน้องอาจจะไม่รู้จักแต่จะบอกให้ก็ได้ เวลาเราใช้งานพลั่วเนี่ยนะครับมือจับตรงนี้จะกลายเป็น fulcrum โอเคป่ะดินที่กองตรงนี้จะกลายเป็นน้ำหนักเป็นแรงต้าน โอเค แปลว่าแปลว่าแปลว่าแรงพยายามอยู่แถวนี้แรงพยายามคือตัว E อยู่แถวนี้ตรงไหนก็ได้แล้วแต่น้องแปลว่าแรงต้านอยู่ไกลจาก fulcrum อันดับสาม อ่าน้องต้องรู้ดิ คือน้องต้องรู้หมายความว่าน้องแค่ฟังพี่ดิเออคือบางทีเนี่ยน้องไม่รู้ทุกอย่างน้องก็เลยต้องให้พี่ส่ายเนี่ยช่วยสอนดังนั้นพี่ส่ายสอนน้องว่าน้องเอ้ยถ้าน้องไปเจอพลั่วนะครับ fulcrum อยู่นี่ โอเคน้ำหนักดินเนี่ยนะครับที่เราไปตักมันเนี่ยมันก็คือแรงต้านแรงต้านอยู่ไกลจาก fulcrum เพราะว่าแรงพยายามมืออีกข้างน้องจับตรงนี้ โอเคเขาเรียกว่าคานอันดับสาม น้องไปดูนี่ไปกินซูชิอาหารญี่ปุ่นกันหน่อยไปครีมอ่าไม่ใช่ครีมตะเกียบตะเกียบอย่างเงี้ย fulcrum อยู่ไหนรู้ป่ะ fulcrum อยู่นี่ fulcrum อยู่นี่ เออพอ fulcrum อยู่นี่ปั๊บสิ่งที่น้องคีบเนี่ยเขาเรียก W อ่า W แปลว่าบริเวณแถวนี้นะครับจะต้องมีแรงพยายามอยู่แถวนี้ นี่คือ fulcrum นี่คือ W แปลว่าเมื่อเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็แปลว่า อะไรเนี่ย W กับ fulcrum อยู่ไกลกันใช่ป่ะเอออันนี้เรียกว่าการอันดับสามอันดับสี่ไม่มีอย่างมั่วนะ โอเค คีมอ่าไม่ใช่คีมอันนี้ก็เรียกว่าที่คีบถ่านเออตัวคีบใช่ไหมเออคีบอุปกรณ์คีบทั้งหมดคีบคีบตะเกียบเอาไว้คีบอันนี้เอาไว้คีบถ่านคีบผักคีบลูกชิ้นอะไรก็ตามแต่ในหม้อสุกี้นะครับเป็นอันดับสามหมดเขาเรียกว่าอุปกรณ์คีบโอเค เข้าใจนะ ดังนั้นน้องดูนะครับว่าถ้าเป็นอุปกรณ์ประเภทนี้ ถ้าเป็นพวกคีม คีม คีมกรรไกรโอเคคีมกรรไกรพวกนี้อันดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอุปกรณ์สับตัดนะครับสับตัดอย่างเงี้ยเป็นอันดับสอง ถ้าเกิดว่าเป็น พวกคีบหนีบพวกนี้อันดับสาม โอเคก็จบไปเนาะแค่แนะนำให้รู้จักว่าคานอันดับหนึ่ง สอง สามเป็นอย่างไรโอเคนะครับถ้าข้อสอบจะออกมาก็คงจะไม่ยากมากนะ